สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอปทางรัฐอัปเดตขั้นตอนล่าสุดแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ระบบจะอยู่ที่ขั้นตอน ตรวจสอบผลการรับสิทธิ์นะคะ ก็คือหน้านี้เนาะ ก็คือเป็นขั้นตอนที่ 2 นะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะเราได้กรอกเลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็สแกนใบหน้าเนาะ สแกนใบหน้าผ่านแล้วก็จะมาอยู่ในขั้นตอนนี้ อยู่ที่ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หลังจากผ่านมา 5 วันนะคะ หน้าแอปนะคะขึ้นคำว่าสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเราได้ผ่านขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์มาแล้วนะคะ ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ที่ว่านี่คือตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราบัตรประชาชนเราใบหน้าเราตัวเราเนี่ยค่ะมีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ สามารถที่จะ ทำขั้นตอนถัดไปได้แล้วนะคะ ค่ะแล้วเราก็ทำการคลิกไปเลยนะคะ ที่สมัครสมาชิกนะคะ เข้าสู่ระบบมันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ มาที่หน้านี้นะคะจะเป็นการกรอกข้อมูลการสมัครนะคะ เราจะตั้งชื่อบัญชีผู้ใช้ ก็คือเราสามารถตั้งขึ้นมาเองได้เลย อาจจะเป็นชื่อเล่นเราภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ เอาที่เราจำได้เนาะแล้วก็รหัสผ่านก็คือทำตามที่เขาบอกเลย 1 2 3 4 ไม่ต่ำกว่า 8 ตัวอักษร แล้วต้องมีภาษาอังกฤษอย่างน้อย 1 ตัว มีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว อักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็คือแนะนำให้เพื่อนๆจดไว้ด้วยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ลืมเนาะ เสร็จแล้วกดยืนยันนะคะ พอกดยืนยันแล้วก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เป็นการตั้งค่าพินโค้ดนะคะ สำหรับพินตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 หลักนะคะ เอาตามที่เราจำได้ค่ะ บางคนเขาก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 บางคนก็จะเป็นวันเดือนปีเกิด หรือว่าจะให้ยากกว่านั้นหน่อยก็ได้นะคะ เอาแบบที่เราจำได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบว่าเวลาเราจะเข้าหน้าแอปอะค่ะ เราจะใช้เงินตัวนี้ที่ร้านค้าเราก็ต้องกรอกรหัส6เลขตัวนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราใส่พิน 6 หลักที่เราตั้งขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้เนาะ ยินดีต้อนรับนะคะ บุปชาติฟาดเรียบอะไรก็ว่าไปนะคะ จากนั้นเราก็ คลิกตรงที่คำว่าเริ่มใช้งานได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ จะเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือ เครื่องที่เราใช้ลงทะเบียนอยู่นี่นะคะ จะเป็นเบอร์ของเราเองเลยนะคะ ก็ คลิกไปตรงที่ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราไปนะคะ แล้วก็รอรับ รหัสนะคะทาง SMS นะคะ เป็นรหัส OTP นะคะ จะเข้าไปในกล่องข้อความในเบอร์มือถือของเรานะคะ นี่นะคะ SMS จะส่งมาที่ กล่องการรับข้อความของเรานะคะ จะเป็นข้อความส่งมาจาก DGA นะคะ รหัส OPT นะคะ เขาจะแจ้งขึ้นมาเลยทั้งหมดจะมี 6 หลักนะคะ เราก็เอาเลข 6 หลักตัวนี้ค่ะ ที่แจ้งเตือนมาในข้อความนะคะ นำมากรอกลงในหน้านี้นะคะ เลขทั้ง 6 หลักนะคะ กรอกไปตามช่องเลยนะคะ แล้วก็กดยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จแล้วนะคะ จะเป็นหน้านี้เลย คลิกตรงคำว่าตกลงนะคะ ต่อไปก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ระบบเขาจะขอข้อมูลของเราให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ไปอีก 5 อย่างนะคะ ทั้ง 5 อย่างนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราได้กรอกมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ แต่ว่าทางระบบจะให้เรากรอกเพิ่มเติม ยืนยันไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีเลขที่บัตรประชาชน ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงคำว่าอนุญาตนะคะ จากนั้นนะคะ หน้าจอแอปเรานะคะ มันก็จะขึ้นขั้นตอนที่ 3 เลยนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานขั้นตอนที่ 3 นะคะ เมื่อเรามาถึงขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็รอผลการลงทะเบียนอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะไปตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 22 กันยายนนะคะ ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน หน้าแอปล่าสุดของเรานะคะ จะเป็นหน้านี้นะคะ ตรวจสอบสถานะนะคะ ซึ่งเราก็ต้องรออีกทีนึงเมื่อวันที่ 22 นะคะ 22 กันยา ว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านเราก็มาเช็ค ตรงตรวจสอบสถานะอีกทีหนึ่งนะคะ